สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 24 สิงหาคมนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สมีเกมจาก AMB นะครับนะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ลักษณะจะเป็นบาคาร่ายอดเงินคูณแต้มนะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันนะครับ โอเคภาพกับไพ่ที่เปิดข้างบนนี้จะไม่ตรงกันครับ สัญญาณเน็ตบิ๊กจอร์ส delay มากครับ อ่ะ ตัวนี้บิ๊กจอร์สใส่แดงมาแล้วกันครับ1,000เดิมพันสำเร็จนะครับ เกมนี้อยู่ที่เกม AMB นะครับ เป็นค่ายของ SA Gaming นะครับ เกมบาคาร่าวัววัวนะครับจำนวนเงินคูณกับแต้มที่เราแทงชนะนะครับ โอเค เปิดไพ่ครับ Player เท่าไหร่ แบงค์7แต้มครับ คอยดูนะครับบิ๊กจอร์แทง 1,000 จะได้เท่าไหร่ แทง 1,000 ได้ 7,000 นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แทงพันเดียวได้ 7,000 ครับ Banker 7แต้ม เปิดนี้กดมา 7,000 นะครับ เปิดที่ 2 นะครับบิ๊กจอร์ใส่เพไปเลย 1,000 Player นะครับ1,000เว็บนี้เป็นเว็บ AMB นะครับ ค่าย SA Gaming นะครับ ฝากถอนชัวร์ 100% ครับ โอเค เปิดไพ่ครับ อะไรครับ แหม่มคิง Player 6ดูนะครับบิ๊กจอร์ดได้เท่าไหร่ 6,000 ครับ เป็นไงครับ 2 เปิด 13,000 สุดยอดไหมครับ บาคาร่าวัววัวนะครับ ชื่อมันก็จะไทยหน่อยครับ บาคาร่าวัววัว เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเกมนี้หรือไม่เข้าใจหรือต้องการสอบถามอะไร add ไลน์หาบิ๊กจอร์ดนะครับ JOSS_88 ขึ้นหน้าจอครับไลน์บิ๊กจอร์ดไลน์ส่วนตัวครับ เว็บที่บิ๊กจอร์ดเล่นนะครับ มี 2 เว็บนะครับยูฟ่าโมฟันแล้วก็ SA Game AMB นะครับ อันนี้เป็น SA Gaming ครับ อยู่ใน AMB นะครับ 2 เว็บนี้นะครับ ฝากถอนชัวร์ 100% ครับสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์ดก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบิ๊กจอร์ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ